โอเค เป็นยังไงครับลูกนักยิงหัวครับงาน โอ้โหยังโกง เฮ้ยเจ็บมันอ่ะสี่นัดนัดได้สี่เจ็ดอีกนัดเดียวตายนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเป็นอ่า เอ็ม สิบสี่ นะครับ คือมันมีของแต่งนะครับ แต่งสามนะตามจริงมันมีอันนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นอัตราการยิงนะครับ แต่ว่า คือผมจะไปแต่งเอานะครับ แล้วก็อันนี้เป็น damage สองนะ คือผมจะเล่นอันนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีอันนี้ก็ ก็ลองนะครับ แต่ว่าผมจะเล่นเป็นอันนี้นะ นะ เดี๋ยวเราไปดูในโซนกันก่อนนะครับ นะครับ เราเข้ามาอยู่ในโซนแล้วนะ เราก็ซื้อเลยนะครับ อ่า เป็น เอ็ม สี่ นะ อยู่ไหนวะ อันนี้นะครับ แล้วก็ของแต่งนะครับ เอาเป็นอันนี้นะ แล้วก็อันนี้สาม สามอันนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ดูนะครับ ดูนะ อันนี้ damage หกสิบสามนะครับ นะ แต่ว่าผมผมไม่ได้จะเล่นอันนั้นนะ ดูดูดูตอนนี้ตอนยิงนะครับ ดูแป๊บเดียว ผมนึกว่าแบบ สกงสกานะครับผมดู ลากหัวก็ได้นะ เดี๋ยวผมลากหัวให้ดู เฮ้ยไม่โดน เอาไหมเอาไหม ตั้งยิงก็ได้นะครับ นะ เนี่ย เห็นไหมครับ คือโกงนะครับนะ ก็ถ้าเกิดว่า อันนี้ก็เดี๋ยวเราลองไปดูในเกมกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะ อันนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคผมก็ได้มาละ เอ็ม สิบสี่ นะ คือ M เอ็ม แปด มันเติมมันแต่งไม่ได้นะครับ เรานี่ก่อนละกัน โอเค คือเรา เราจะแต่งเฉพาะ เอ็ม สิบสี่ นะครับ เอาแบบเต็มแม็กนะ ลูกรักนะครับ เอ็ม สิบสี่ ตานี้ เป็นลูกรักไปก่อนละกัน เพราะเรามารีวิวนะครับ โอเค นี่บอท อ่ะ บอกเลย เดี๋ยวมีคนทัก อ่ะ เจอคนครับ ลูกกระสุนก็หมดอีก โอ้ มันก็ตายแล้วต้องเล่นแล้วล่ะครับ โอเค
Double kill.
ไม่มีคน คนหรือบอท โอเคนัดเดียว
Triple kill.
มันไม่ตามมาเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อแล้วนะ ลุยเลยไหมทุกคน ผมว่าผมไหวนะ คือเรายังไม่แต่งนะครับ เงินเรามีพอแต่งนะ เราแค่แต่งนะครับ เฮ้ย ลูกนั่งยิงหัวนะ รอรอรอ ลูกนั่งไม่โดน อะไรครับเนี่ย มาอีกแล้ว สเต็ป โอเค
Quadra kill. Dominating.
โอ้โห บอทหมดเลยนะครับ
Unstoppable.
มา ผมได้ของแต่งละ มีบอทมา ฮ่าฮ่า
Rampage.
เสียเวลา ก็ต้องไปตามหาคนนะครับ ว่ามันจะตึงแค่ไหนนะครับ ปืนนี้ ก็วิ่งมาสักพักแล้วนะ ยังไม่เจอคนเลยครับทุกคนดี อันนี้มีสามตัวเลยวะ นะ รอรอรอสเต็ป โห โคตรหลัว โอ้โห ดูดิครับ โคตรโกงอะครับน้องๆ โอเค
Killing spree.
บอทสองตัว เนี่ย เจอคนนะครับ รอรอ เดี๋ยวผมโชว์สเต็ปนะ กูคือมันกระโดดอะไรเมื่อกี้ไปไป เรามีอมตะนะครับ ผมว่าน่าจะไหวแหละ นี่ไงมาแล้ว ยังไงครับดูนั่งยิงหัวครับ
Spree.
โอ้โห ตึงเกินนะผมว่า คนทุกคนต้องแบบ มาเรียนที่ผมนะ ซ้ำสดไป อย่าทำตามนะเด็กๆ ผมทำเล่นเฉยๆ ไม่มีคนเลย เรามีกุญแจขังแสงว่ะ เฮ้ย เห็นแวบๆ เห็นแวบๆดูครับ ไม่ต้องล่างหัวเลยนะ อย่างโกงอะครับ ปืนนี้ เฮ้อ ตึงไปดี ตึงไปดีน้อง เอ๊ะ กว่ามา ตัว ผมว่าผมน่าจะปิดได้ไปอะโอเค
Killing spree.
หมดนะครับ เอานี้ไงครับ ได้แล้วครับ สวยไหมล่ะ ก็วิ่งไปสักพักหนึ่งนะครับ ดึกเจอคนยังเลยอีกสี่ตัว ผมว่าผมขอเจอคนอีกสักสี่ตัวนะครับ น่าจะไหวอ่ะ อันนี้ไม่ได้ใช้แล้ว นะถือกีตาร์ไปครับลุย ช็อตนี่ ผมได้ยินเสียงมันนะเนี่ยผมตั้งระเบิดไปแล้ว มันน่าจะอยู่ข้างบนนะครับ หามุมเห็นแล้วเห็นแล้ว มามาปิดปิดงานปิดงาน โอ้โหยังโกง ดูดิ โกงเกิน เฮ้ย ไหวป่าวะ มาดิ นะตั้งไอ้บอลปิดไว้ โอเคได้อยู่ครับ
Spree.
อ่ะ เอาไว้เปล่า ตัวสุดท้ายผมรู้สึกว่าจะโดนยิงนะเปลี่ยนไปก่อนนะกันไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนครับ กลัวมันอยู่แถวบ้านนั้นนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันมีตัวอยู่เสานะครับ ไม่รู้ว่าตัวนี้มันวิ่งมาหรือเปล่านะวิ่งออกมาหรือเปล่า เฮ้ยเขาเปิดนี่ไงนี่ไงมันอยู่ฝั่งนี้จริงๆ อยู่ไหนอะ เฮ้ยไม่เห็นเลยวะ อยู่ไหนเนาะเอ้ยมาละ โอเค เฮ้ยเจ็บมันอ่ะ สี่นัดนัดได้สี่สิบเจ็ดอีกนัดเดียวตายนะครับลุยเลย โอเคก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย